พ่อครับ
โอ้อ่ะ
เดี๋ยวผมขอออกไปติวหนังสือกับเพื่อนแป๊บนึงนะ
อืม ไป อย่ากลับดึกล่ะ
ถ้าเกิดว่าผมกลับดึกเดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อนเลยนะครับ
อืมเอาตามนั้นก็แล้วกัน เป็นห่วงพ่อด้วยนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายเดี๋ยวพรุ่งนี้แกตื่นเช้าอะแกช่วยพ่อเคลียร์ของตัวนี้ให้หมดก่อนแล้วเอาไปขาย จะเป็นค่าเทอมให้แกนั่นแหละ
ครับผม ครับ
อืมไป
สวัสดีครับ
อืมไป ไปโชคดี อ๋อเอ้ยไปเอาอาหารไปกิน
น้ำมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ หน้าตาดีนะเนี่ย สาวไหนอีก
เอามอส
อ้าวแน็กมา
เอามาแล้วเหรอ
นั่งก่อนเพื่อน
รอนานปะวะ
สักพักเพิ่งของกินเพิ่งมาเสิร์ฟ
พอดีว่ากูอ่ะเอารถไปล้างมาเว้ยก็เลยต้องนั่งแก๊ปมา
เออแล้วเดือนพฤศจิกาเป็นวันเกิดพ่อกูเดี๋ยวพ่อกูอ่ะจะเลี้ยงกูชวนพวกมึงด้วยนะเว้ย
เออเดือนธันวาพ่อกูจะเปิดร้านทองเป็นสาขาที่สองเว้ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงพวกมึงไปอุดหนุนน่ะเดี๋ยวกูลดราคาพิเศษให้เลย
เฮ้ยยินดีด้วยยินดีด้วย
เฮ้ยเฮ้ยดีด้วยเพื่อน
กูเห็นแฟนมึงชอบทองลายใหม่ๆเยอะเลย ไว้ไปอุดหนุนกูนะเว้ย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวชวนไปดู เดี๋ยวแวะไปดู
โอเค
ว่าง
ค่ะ
มาเก็บขวดเหมือนเดิมครับ
ค่ะขวดอยู่หลังร้านนะคะคุณลุงไปเก็บได้เลยค่ะ หนูยินดีด้วยนะคะที่ลูกของคุณลุงใกล้จะจบแล้ว ต่อไปคุณลุงจะได้ไม่ต้องลำบากเนาะ เออ เดี๋ยวเตรียมข้าวมาให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณนายมากเลยถ้าไม่ได้คุณนายก็ครอบครัวเราคงลำบากก็ดีใจที่ลูกก็ใกล้จะจบแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่เหมือนคุณนายเนาะพร้อมทุกอย่างเลยลูกก็อยู่ต่างประเทศ
เดี๋ยวกิจการนี้ก็จะยกให้ลูกหมดเลยค่ะเดี๋ยวฉันก็จะบินไปต่างประเทศละ ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ
ๆเฮ้ย ลุงเก็บขยะนี่มาแล้วเห็นประจำเลย
กูเคยเห็นไอ้ลุงเนี่ยแม่งร้องวายด้วยสงสัยแม่งเป็นตุ๊ดแน่เลย เป็นตุ๊ดวะ
ขวดอยู่ข้างหลังนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตไป
ค่ะ
แน็ก แน็ก
ใครวะมึงรู้จักด้วยเหรอ
มึงรู้จักอีลุงตุ๊ดนี่ด้วยเหรอวะ
ใครเนี่ย
เหมือนเขารู้จักมึงนะเว้ยเรียกชื่อมึงด้วย
บ้าเปล่า นี่คุณเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
พ่อไงแน็ก
พ่ออะไร
ก็พ่อของแน็กไงพ่อมาเก็บขวดทุกวันที่ร้านเจ๊เขานี่เจ๊เอาข้าวให้ด้วย
เฮ้ย นี่คุณเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
พ่อของแน็กไง
เฮ้ยนี่คุณพูดไปเรื่อยแล้วไปข้างนอกนู่นไป ออกไป เฮ้ยช่างมัน
พ่อ ไป
ไอ้แน็กเป็นอะไรของมันวะ รู้จักกันเหรอ
เฮ้ย จะมาทำไมเนี่ยผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องมา เพื่อนผมเห็นหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม ที่จะมาเรียกลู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 กอะไร บอกกี่ครั้งแล้วว่าต่อหน้าไม่ต้องมาเรียกว่าลูก
พ่อก็มาเก็บของที่ร้านเจ๊เขาเหมือนเดิมมาลูกแล้วเจ๊เขาก็เอาข้าวให้พ่อ ไหนว่าแกไปโรงเรียนไงไปอ่านหนังสือกับเพื่อน อ่ะเอาข้าวไปกินกับเพื่อน เดี๋ยวพ่อจะรีบกลับละ
บอกไม่ต้องเรียกว่าลูกไงเดี๋ยวเพื่อนจะได้ยิน
อ่ะไปกินข้าวก่อนลูกใจเย็นๆอ่ะ
กูไม่กิน
ทำไมลูกไม่อยากกิน ลูกทำไมไม่เอาไว้ให้พ่อ ลูกคงไม่รู้ พ่อไม่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้วเพราะว่าเก็บตังค์ พอเทอมหน้าลูกก็จะจบแล้ว พ่อก็หวังว่าถ้าลูกเรียนจบ พ่อก็จะได้พึ่งลูก
ก็ถึงว่าผมจะเรียนจบไง แล้วผมถึงต้องคบเพื่อน ที่รวย ให้พวกมันรู้ไงเหรอ ว่าพ่อเป็นคนจนเก็บขยะ แล้วก็เป็นตุ๊ดไงเหรอ ใครมันจะรับได้ ไอ้แน็ก นี่พ่อมึงเหรอวะ ไหนมึงบอกว่าพ่อมึงเปิดร้านทองไง
เนี่ยเหรอจะเปิดสาขาที่สอง กูว่าเก็บของเก่าไปขายให้มันได้ก่อนไหม <laughs> พ่อมึงเป็นตุ๊ดดีกว่าเฮ้ย ไอ้กระจอกและเสนอหน้ามาคบกับพวกกู
มึงไม่ดูกำพืชตัวเองเลย พ่อมึงเป็นตุ๊ด เก็บขยะขาย ยังมาเสลอคบกับพวกกูอีก
เรามันคนละชนชั้นกัน
อย่าเสนอหน้ามึงนะมึง ไป
จากการที่ลูกคิดว่า มีพ่อเป็นตุ๊ด ทำให้ลูกต้องอายเพื่อน พ่อก็จะไปจาก ชีวิตของลูกเอง
พ่อ